คำอวยพรปีใหม่หวานๆซึ้งๆสำหรับคู่รักเด้ คันบ่มีคู่รักนี่เอาไปจีบเขาได้เด้สู My new year wish is to be with you and to love you forever. Happy New Year, sweetheart. ปีใหม่นี้ก็ไม่ขออะไรมากนะ ขอให้ฉันได้อยู่กับคุณแล้วก็ได้รักคุณตลอดไป สวัสดีปีใหม่นะ ที่รัก หวานใจของฉัน เอาไปหยอดเขานี่หนูบอกเลยติดเด้ บ่เรานี่ติดเขาเลย My entire life has changed once I met you. Thank you for being the love of my life. ชีวิตทั้งชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไป ตอนที่ฉันได้พบคุณนะขอบคุณนะ ที่เป็นความรักในชีวิตของฉัน อันนี้สิหวานแบบเบาๆ ซึ่งแบบเหมาะกับคนที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ต่อไปเป็นคำอวยพรแบบสำหรับคนที่อยู่ไกลกันเนาะ Maybe you are miles away from me, but no space in my heart that is stopping me from loving you. Happy New Year, my love. แม้คุณจะอยู่ไกลจากฉันเป็นหลายไมล์เลย แต่ก็ไม่มีพื้นที่ในหัวใจของฉันตรงไหนเลย ที่จะหยุดฉันไม่ให้รักคุณได้โอ๊ยอันนี้นี่สุด ประโยคเมื่อกี้นี่เหมาะกับคนที่แบบอยู่ไกลกันแล้วอยากเติมความหวานความรักให้กัน แต่มันสิหวานเวอร์แน่นิดนึง หลายคนนี่แอบเอาไปหยอดผู้สมหวังหลายแล้วเด้สุคงสิเหลือแต่หนูนี่แหละบ่มีนำเขา สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีความรักอยู่แล้วก็ขอให้มีความรักที่น่ารัก เติมเต็มความรักความหวานให้กันตลอดไป ส่วนคนที่โสดนี่หนูบอกเลย ขอให้แต่ละวันเป็นวันที่ดีที่สุดเช่นกัน แล้วก็ได้เจอความรักที่ดีที่สุดได้เจอรักแท้ได้เจอคนที่คู่ควรและเหมาะสม อันนี้ก็อวยพรเพื่อเจ้าของนำสุขี มั่งมีร่ำรวยแล้วก็เก่งภาษากันทุกคนนะคะ